ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ พระเกจิคณาจารย์ อีกองค์หนึ่ง แห่งเมืองสระแก้วนะครับ ซึ่งเพิ่งได้ล่วงลับ ดับ สังขารนะครับ ก็เป็นการปล่อยวางสังขาร นะครับ เมื่อ วันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือประมาณสัก หกวัน เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นความน่าเศร้าเสียใจ นะครับ แก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ สายเมือง สระแก้ว นะครับ หรือเมืองดอกแก้ว นะครับ ที่เราจะพาดพิงนะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันในครั้งนี้ได้แก่ หลวงปู่บุญเหลือ สังวโร วัดโคกปี่ฆ้อง ตำบล บ้านใหม่ กุดชีวัน นะครับ ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้พลิกฟื้น ชะตาชีวิตผู้คนนะครับ ถือว่าหลวงปู่บุญเหลือสังวโรเนี่ยนะฮะมีชื่อเสียงนะครับ เป็นที่ทราบกันดีในพื้นที่นะครับ นะครับ เอากันแบบตรงๆ หรือเอากันแบบจริงๆนะครับ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ อ่า ไล่เป็นต้นเมื่อนะครับ และโดยเฉพาะในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถ้าบอกว่าชื่อเสียงของหลวงปู่บุญเหลือเนี่ยนะครับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโรเนี่ยนะฮะ ในเวลานั้นขณะนั้นมีมากกว่า นะครับ มีมากกว่า พระราชมงคลวชิรา ธร นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงปู่บุดดาปัญญาทโร วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ บ้านนนหมักเข่ง นะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเสียอีกต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าการที่ผมได้ลงไปในพื้นที่ นะครับ งานที่ผมได้ลงไปในพื้นที่ได้ไปสัมผัสจับต้องนะครับ ได้ไปทำงานภาคสนามทำงานข่าว นะครับ เป็นการไปสืบเสาะ นะครับ สืบค้นหาพระเกจิคณาจารย์ ที่เราสามารถไล่เรียงเคียงลำดับกันได้ในเวลานั้นนะครับ ก็ถือว่าชื่อชั้นหลวงปู่บุญเหลือ สังวโรมีมากกว่า นะครับหลวงปู่บุญเหลือนะครับเป็นพระเกจิคณาจารย์ในสายพระ พิธีกรรมต้องบอกอย่างนี้นะฮะเป็นสายพระพิธีกรรม นะครับเพราะท่านมีชื่อเสียงในการด้าน เสริมสิริมงคลต่อดวงชะตาชีวิต นะครับ ถึงเข้าขั้น ตีทูตแล้วหมายถึงว่าชะตาขาดแล้วมาต่อที่ท่าน นะครับ ก็มักจะปรากฏว่าสามารถยื้อต่อชีวิตได้นะครับถ้าท่านดูดวงเช็คดวงนะว่าตก คนหัวขาดนะครับตกคนหัวขาด นะครับหรือต้องโทษต้องคือแปรต้องนู่นนั่นนี่ตามตำราพรหมศาสตร์พรหมชาตินะครับท่านก็จะประกอบพิธีทำให้ นะครับก็เดี๋ยวเราคงจะต้องต้องมาพูดกันในวาระทีหลัง นะฮะเพราะวันนี้เราคงจะต้องน้อมนำเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องระลึกนึกถึงองค์ท่านนะครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับก็อายุท่านนะครับแปดสิบแปดปีนะครับแปดสิบแปดปี นะครับ ก็ถือว่าในช่วงระยะเวลาที่ผมเข้าไปทำสเกลจริงๆจังๆนะครับ ก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ เพราะในช่วงนั้นเวลานั้นนะครับในช่วงนั้นเวลานั้นฮะ นะครับ เราได้มีการเข้าไปจัดสร้างวัตถุมงคลกันหลากหลายรุ่นนะครับกันหลากหลายรุ่น นะครับแต่ก็จำนวนไม่มากนะครับมีจำนวนรุ่นรุ่นไม่มาก นะครับก็เดี๋ยวคงจะพอให้ได้หยิบยกขึ้นมานำนำขึ้นมาศึกษาประกอบ นะครับต้องบอกอย่างนี้นะตอนที่ผมเข้าไปทำในกระแสในพื้นที่เนี่ย นะครับก็ทำท่าทำทางว่าจะดีนะครับก็ทำทางทำนำท่าทำทางว่าจะดีเพราะในกระแสในพื้นที่ดีมากนะครับรวมถึงบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ ที่มาเสริมสิริมงคลต่อดวงชะตาชีวิตกับท่านเนี่ยนะฮะ ก็ให้ความศรัทธานิยมศรัทธาในพื้นที่นะครับ แต่มันก็มีเรื่องอีกเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีเรื่องอีกเหมือนกันนะฮะ ก็ผมเลยต้องจัดช็อตให้ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพ นะครับผู้อาภัพ นะฮะที่ผมไม่กล่าวเรื่องราวขององค์ท่านเนี่ยนะฮะมาใน ช่วงหลายๆเดือนนะครับช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เพราะว่ามันมีเรื่องนะครับมีประเด็นนะครับ นะฮะเพราะในช่วงเวลาที่ผมเข้าไปทำเนี่ยก็บอกว่าในระยะแรกทำทำท่าทำทางว่าจะดีในการเตรียมงานเตรียมพิธีในการสร้างกระแสความศรัทธานิยมก็ได้เสียงตอบรับในพื้นที่เป็นอย่างดีนะฮะก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่นะครับแต่นะครับก็เหมือนกับ เวรกรรมมาผูกพันนะครับ นะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นท่านโดนเตะตัดสกัดขาเสีย นะครับก็มีนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะ นะครับว่าห้ามห้ามท่านทำนู่นทำนี่ห้ามขึ้นป้ายห้ามโฆษณาห้ามประชาสัมพันธ์ห้ามนู่นทำนี่จนกระทั่งถึงว่า ห้ามนะฮะห้ามจะไม่ให้สร้างวัตถุมงคลห้ามไม่ให้จัดงานพุทธาภิเษก นะครับแล้วผู้ที่ห้ามนี่ก็ถือว่าเป็น เจ้าคณะปกครองสงฆ์อีกนะครับ นะครับจนกระทั่งเราจะต้องไปพึ่งพิงอิงถึงนะครับตอนนั้นนะฮะ ต้องไปพึ่งพิงอิงถึง รองเจ้าคณะอำเภอ วัฒนานครในเวลานั้นนะครับรวมถึงเจ้าคณะอำเภอเมืองนะครับขอบารมีท่านมาช่วยปกปักคุ้มครอง นะครับแต่ นะแต่ก็ยังไม่วายนะแต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนแซะโดนนู่นโดนนี่ นะครับก็หมายถึงว่าเอาพระชั้นผู้ใหญ่ไปกบ นะครับไปกบให้แล้วนะฮะเพราะว่าหลวงปู่บุญเหลือบุญเหลือสังวโรเนี่ยนะฮะเจ้าคณะอำเภอท่านนับถือมากนะครับนับถือในความ นะครับในวัดปฏิบัติในความเคร่งครัดนะครับในความเคร่งขลังศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ นะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับแต่ก็ยังไม่วายอ่ะนะ นะฮะมันก็เลยทำให้มีปัญหาในการเรื่องการจัดสร้างแทนที่ท่านจะโด่งดัง นะครับแต่ก็โดนจิต อิจฉาริษยาก็เลยทำให้กลบเกลื่อน นะครับชื่อเสียงของท่านลงไปเยอะเลยนะครับทั้งที่การจัดสร้างวัตถุมงคลในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะถือว่า มีกระแสตอบรับที่ดีมากนะฮะ นะครับ จนกระทั่งว่าทีมงานสร้างก็ต้องปล่อยมือปล่อยวางแล้วหลบไปนะแล้วมันก็ยังมีเรื่องเรื่องราวซ้ำซ้อนพอท่านเริ่มมีชื่อเสียง นะครับเริ่มเป็นที่รู้จักหน่อยเริ่มมี ลูกศิษย์ลูกหาเข้าวัดมาเยอะขึ้นนะมีการแลกเปลี่ยนวัตถุมงคลกันอย่างกว้างขวางขึ้น นะครับอ๋อผมลืมขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะฮะเปลี่ยนภาพนะครับ นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพในงานพุทธาภิเษกนะครับพุทธาภิเษกนะครับ ก็ประมาณว่าน่าจะเป็นที่วัดป่าใต้นะครับวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับวัดของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโรเนี่ยนะฮะหลวงปู่บุญเหลือท่านก็เคยไปนั่งปกปลูกเสกอยู่หลายครั้งนะครับ นะครับ ก็เรามาต่อเรื่องเรื่องที่เราบอกว่าทำไมยังมีขึ้นมีปัญหาและเป็นที่เป็นคลื่นใต้น้ำนะฮะ ก็มีเพราะว่ามีบางคนเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะเสียผลประโยชน์ นะครับก็เลยห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่ซะเพื่อหวังว่าตัวเองจะเข้ามาเป็นผู้จัดการอ่าต้องบอกอย่างนี้ นะครับก็เลยทำให้ทีมงานน่ะทีมหนึ่งเขาก็ต้องหลบหลบให้ นะครับหลบให้นะครับ เขาก็เลยไม่จับจ้องทำกระแสนะครับเผอิญ นะครับผมก็ไปไขว้รวมอยู่ตรงนั้นนะครับ พอมันมีเรื่องราวกันมากๆให้น่าปวดหัวนะครับผมก็ต้องชักถอยออกมานะครับชักถอยออกมานะครับก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ นะให้ได้ทราบกันว่าประมาณนี้นะครับโดยพื้นฐาน นะครับเพราะตอนนี้เวลานี้เราก็คงจะพูดอะไรได้นะครับ เพราะก็จะทำให้คนหลายๆคนคิดออกคิดได้แล้วว่าเฮ้ยเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ควรไปทำอย่างนั้นนะครับไม่ควรทำงั้นนะครับเพราะเรื่องราวเนี่ยนะฮะ มันจะปิด แผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือก็ไม่ได้นะฮะช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวไปปิดก็ไม่ได้สุดท้ายผู้คนก็ต้องรู้นะครับก็ต้องรู้ความจริงก็ย่อมต้องเปิดเผยนะครับ เรื่องราวของหลวงปู่บุญเหลือสังวโรนะฮะ นะครับเคยได้พาดพิงอิงถึงลงใน หนังสือนิตยสารพระเครื่องนะครับนิตยสารพระเครื่องในช่วงระยะเวลานั้นก็คือก็คือหนังสือพุทธคุณ นะครับกำลังทำสเกลให้ท่านอยู่นะครับ นะครับก็ดังที่ผมจะอ้างอิงพิงถึงให้นะครับก็ลองไปสืบค้นประวัติเรื่องราวความเป็นมาขององค์ท่านนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ใน อากูหรือใน Google นะครับก็ผมก็เป็นคนเขียนให้นะครับเป็นคนเขียนเหรียญให้เป็นคนทำสเกลให้พระเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งหนึ่ง องค์ของ เมืองสระแก้วนะที่มี ความน่าจำเป็นว่าน่าจะโด่งดังนะครับถ้ามันไม่มีปัญหาอย่างดังข้างต้นที่ผมกล่าวถึง นะครับ นะฮะก็เรื่องราวขององค์ท่านเนี่ยนะฮะก็ พิมพ์เผยแพร่มานะครับเราทำสเกลกันไว้นะฮะก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลมีการจัดสร้างเหรียญนะครับ ซึ่งการจัดสร้างเนี่ยนะฮะตอนนั้นก็จะมีเหรียญเสมาเสมาเจ้าสัวสมปรารถนานะ นะครับสร้างของโดย คุณสมานเหล่าทองหรือสมานอปวกแดงนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นที่ตามมานะก็ลองไปสืบค้นดูใน นะครับ ใน Google นะครับก็น่าจะมีการพาดพิงอิงถึง นะครับที่ผมได้ลง ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวเล่มเดียวจบ ก็มีต่อด้วยต่อมานะครับก็ฉบับที่สามศูนย์แปดก็มาสามศูนย์เก้า นะครับ นะครับ ขึ้นหน้าปกเลย นะครับถือว่าเขาซื้อหน้าปก นะครับซื้อหน้าปก นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่จัดสร้างได้สวยแล้วก็เป็นเหรียญที่น่าเสียดายอ่ะ นะครับแล้วก็ยังมีเหรียญ รุ่นหนึ่งที่ตอนนั้นที่เขาสร้างมาเป็นเหรียญ เหรียญพิมพ์มังกรคู่จักรพรรดินะ ผมก็ นะครับให้ได้ ถือว่าเป็น นะครับเหรียญที่จัดสร้างก่อนนะครับจัดสร้างก่อน นะครับ แต่เหรียญที่ได้รับความนิยมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเสมาเสมาเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ ก็น่าจะยังพอมีเหลืออยู่ในกลุ่มนะฮะที่ได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกัน นะครับ นะเรื่องราวก็ถูกพาดพิงอิงถึง นะครับ หนังสือไม่ได้ลงให้ฟรีนะครับ อันนี้เป็นการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์เขาซื้อหน้านะครับซื้อหน้า นะครับซื้อหน้า นะครับในในครั้งสมัยนั้นนะฮะ ก็ลงเรื่องราวลงวิธีการจัดสร้างให้อะไรให้ ลงที่มาที่ไปนะครับลงรายละเอียดลงอะไรให้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับ นะครับ ต่อไป นะครับ ก็เล่มที่สามหนึ่งศูนย์นะครับสามหนึ่งศูนย์ นะครับ น่าจะเป็นเดือนตุลานะครับตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับผมก็จับช็อตลงให้ต่อนะครับ ก็หมายถึงว่าเรา นะครับทำงานให้ต่อเนื่อง นะครับ นะครับทำงานให้ต่อเนื่องเพราะว่าเกจิคณาจารย์ที่จะดังเนี่ยไม่ใช่ว่าลงครั้งเดียวแล้วจะดังเลยขึ้นหน้าปกครั้งเดียวแล้วจะดัง เลยเป็นไปได้ยากมันต้องมีลำดับนะครับลำดับขั้นตอนนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็น่าจะมีการพาดพิงถึงเป็นข้อมูล นะครับ ลงให้แล้วนะครับ ก็ถือว่า ในครั้งนี้วันนี้เราก็จะต้องมาเกริ่นนำให้ทราบที่มาที่ไป นะครับเรื่องราวของหลวงปู่บุญเหลือ นะครับสังวโรนะครับ นะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น ผู้พลิกฟื้น ชะตาชีวิตของผู้คนนะฮะก็มักจะมีลูกศิษย์ลูกหาที่มาจากทางไกลด้วยนะครับจากจันทบุรีนะครับแล้วจากหลายๆที่นะครับเขาก็มักเรียกท่านว่าตาจอยนะครับเพราะท่านองค์ท่านเนี่ย เป็นคนรูปร่างเล็กสันทัดนะครับรูปร่างรูปรูปร่างเล็กสันทัดเขาเรียกกันตาจอย นะครับก็ได้รับการ บอกกล่าวเล่าถึงนะฮะ บอกการบอกกล่าวเล่าต่อกันมานะครับว่าก็จึงมีลูกศิษย์ นะฮะที่ทราบกิตติศักดิ์กิตติคุณของท่านนะครับ อ่าวันนี้เราถือว่าเราเกริ่นนำให้นะครั้งข่าวข่าวหน้านะครับครั้งข่าวข่าวหน้า นะครับเราก็คงจะมาไล่เรียงเคียงลำดับของท่านรวมถึงวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลที่ผมพอจะหยิบยกขึ้นมาได้นะครับที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาได้นะครับเพราะบางรุ่นบางทีบางพิมพ์ผมไม่มีอยู่ในมือเหมือนกันนะครับแต่บางรุ่นบางพิมพ์เนี่ยนะผมได้ถ่าย นะครับได้บันทึกภาพไว้แล้วผมเห็นเจอแล้วนะครับผมเจอ บางส่วนแล้วนะครับผมเจอบางส่วนแล้วแต่เดี๋ยวผมจะต้องไปสืบค้นบางส่วนมานะครับเพราะสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันทำงานหนังสือได้นะครับแต่ไม่สามารถเอามาทำงานลง YouTube ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่เต็มหน้าจอนะฮะเป็นภาพถ่ายเดี่ยวนะครับเวลาถ่ายรูปก็จะต้องทราบจะต้องรู้ในการทำงานนะนะครับก็ต้องทำทีเดียวแล้วให้ขาดและสามารถทำต่อได้หลายๆครั้งนะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาแสดงน้อมน้อมแสดงถวายความอาลัยนะครับกับพระเกจิคณาจารย์นะครับนะครับ ผู้ที่เป็นเนื้อแท้นะครับเนื้อแท้นะฮะเพราะว่าองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นหมอธรรมมาก่อนนะครับเป็นหมอธรรมมาก่อนนะศึกษาตะเวนเล่าเรียนมาในทั้งในพื้นที่ทั้งนอกพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเคียงลำดับให้นะครับว่าที่มาที่ไปความเป็นมายังไงนะฮะนะครับรวมถึงวัตถุมงคลนะครับอ่ะผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปสืบค้นเพราะว่าผมมีเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกถ่ายรูปไปแล้วนะครับเหรียญเสมาหัวเสือเสมาสมปรารถนาเนี่ยผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับแล้วส่วนอื่นที่ผมจะต้องไล่เรียงเคียงลำดับดูว่าผมถ่ายรูปไปมั่งแล้วหรือยังนะครับก็พยานรอยมือรอยเท้าอันนี้ผมเป็นคนไปออกความคิดให้นะครับแล้วผมก็จะทำให้ในช่วงที่เราสร้างกระแสนะครับสร้างกระแสให้พระให้องค์ท่านนะครับแล้วเป็นการสร้างแจกมากกว่าสร้างจำหน่ายนะครับพอเหลือจากการที่เราเราสร้างมันนั้นเสร็จแล้วก็มีคนนะครับไปขอเอามาจำหน่ายนะครับขอเอามาจำหน่ายได้ไงก็ไม่ทราบแล้วดูเจตนาแล้วก็เออมันคลุมเครือคลุมเครืออยู่นะไปเอาวัตถุมงคลจากวัดแล้วก็จะไปจำหน่ายเองอะไรเองก็ไปกล่าวอ้างอะไรไว้นะครับก็เหมือนกำลังจะเข้าไปแทรกแซงจะเข้าไปเทคโอเวอร์อะไรหลายอย่างนะฮะก็เป็นเรื่องของเจตนาบุคคลนะครับนะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะขออนุญาตตัดตอนลงเพียงแต่เพียงนี้เท่านี้นะครับแล้วนะครับในครั้งคราวหน้าเราคงจะต้องมาไล่เรียงเคียงระดับว่ากันเฉพาะพระเกจิคณาจารย์ผู้อภัพนะฮะดังที่ผมบอกแล้วอภัพจริงๆน่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับก็ให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็เสียดายนะครับเราก็ถือว่าทำข้อมูลพาดพิงอิงถึงเอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่องราวว่าผมจะต่อช็อตได้อีกสักกี่ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับให้เราได้ จดจำกัน นะครับจดจำกันแล้วนำไปบอกกล่าวเล่าถึงกันในภายภาคหน้า นะครับอย่างน้อย องค์ท่านนะครับได้ร่วมรับดับ ธาตุขันธ์สังขารไปแล้ว นะครับแต่ชื่อเสียงยังมีให้ได้กล่าวถึงนะครับ นะครับก็ได้แก่หลวงปู่บุญเหลือสังวโรนะครับ วัดโคกปีโค้ง หมู่เก้าบ้านใหม่กุชีวา นะครับตำบลโคกปีโค้งอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ